สวัสดีทุกท่านดีครับท่านนักรับชมก็ ก็คลิปนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรครับก็ วันนี้ก็จะจะมาแบบ ให้กำลังใจ F เอฟ ซี ผมคนหนึ่งครับที่เข้ามา คอมเมนต์คอมเมนต์ผมประจำมาตลอดครับ แล้วก็แถมได้เล่น Euro Truck Simulator สองด้วยกันด้วยครับ นี่ครับ
พินาศมากกว่าเดิมรอบสอง
คลิปนี้ครับ จากที่คลิปล่าสุดไปครับ แล้วก็ แล้วก็ดูจากคลิปอื่นก็ เขาคอมเมนต์คลิปผมมาตลอดเลยครับก็ผมก็ต้องขอบคุณน้องเขามากแต่ แต่ตอนนี้ก็เขาต้องไปผ่าตัดโรคหัวใจครับ อันนี้เรื่องจริงครับเขาต้องไปผ่าตัดโรคหัวใจครับ ก็ต้อง ก็ต้องไปผ่าตัดนะครับ นี่ครับ แต่จริงๆจริงๆเขาน้องเขาน่าจะผ่าตัดเสร็จไปตั้งนานแล้วครับ นี่ อันนี้คือ Facebook น้องเขาครับก็ให้ให้กำลังใจกันได้ครับซึ่งเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ตอนนี้ก็เขาอยู่ห้อง ห้อง ไอ ซี ยู นะครับผม ก็ตอนนี้ยังเยี่ยมไม่ได้ ต้องรอให้ออกจากห้อง ไอ ซี ยู ก่อนถึงจะไปเยี่ยมได้ครับ ก็ ผมก็ขอให้น้องเขาเนี่ย หายจากโรคนี้ไวๆนะครับ โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับก็ลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยครับถ้ามีมาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นี้ขอลาไปก่อนครับบาย ก็ท่านผู้ชมก็ให้กำลังใจกันได้ครับ สวัสดีครับ